ครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
แนะนำตัวด้วย
ก็อ๋อสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับก็บูมนะครับรวีวิชญ์จิรพงษ์การนนท์ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างคะมางาน วันนี้เป็นไงบ้างคะได้มาเดินโชว์มาเจอแฟนๆด้วย
อ๋อวันนี้ดีใจมากเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับคืองาน FEED ก็คือเป็นแบบงานแบบงานยิ่งใหญ่มากๆเลยครับแล้วก็แฟนคลับเยอะมากๆเลยครับดีใจมากๆเลยครับ
สำหรับเราอันนี้เป็นปีแรกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นปีแรกที่บูมได้มาที่ FEED Award นะครับผมก็รู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
เห็นว่าได้เข้าชิงด้วย
ใช่ครับจริงๆก็คือเหมือนได้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะได้เห็นอยู่ว่าแบบได้เข้าชิงรางวัลด้วยแล้วก็แบบต้องมาลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยเราจะได้ไหมอะไรเงี้ยฮะครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยครับเหมือนแบบ อันนี้จริงๆเหมือนเป็นรางวัลที่แบบ เป็นเป็นอีกรางวัลหนึ่งที่แบบอยากได้ด้วยเพราะว่าเป็นเหมือนรางวัลเกี่ยวกับนักแสดงด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ รู้สึกแบบตื่นเต้นครับใช่
แล้วก็ช่วงบ่ายช่วงบ่ายเห็นว่ามีโชว์ด้วย กับเพลงเดี่ยวของเราใช่ไหม
ใช่ครับตอนเมื่อตอนบ่ายเรามีมีโชว์ไปครับเป็นเพลง North Star ครับก็เป็นเพลงซิงเกิลของตัวเองนะครับซึ่งแบบเหมือนตั้งใจทำมากเลยครับแล้วก็แบบว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะคือก็รู้สึกแบบว่า คือเส้นทางเพลงมันเป็นเส้นทางใหม่อะครับแล้วพอเรามาทำเส้นทางนี้เนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนแบบว่ามันได้ลองอะไรใหม่ๆได้แบบ ได้ทำอะไรใหม่ๆรู้สึกแบบว่าได้ challenge ตัวเองด้วยครับใช่
อ่ะอันนี้อันนี้เป็น stage แรกในไทยหรือเปล่าเพลงนี้
จริงๆมีแอบแอบแอบร้องไปแล้วใช่ในงานวันเกิดใช่ครับก็คือ จริงๆอ่ะเพลงเพิ่งเสร็จเมื่อเดือนที่แล้วเองแล้วก็เหมือนแบบ ได้ร้องครั้งแรกก็คืองานวันเกิดใช่ครับแล้วก็แบบเออประทับใจมากเลยเพราะว่าแบบ เออเราตั้งใจที่จะทำเพื่อแฟนๆอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยแบบ แล้วก็ตั้งใจว่าเนี่ย เพลงเนี้ยมันจะเป็นเพลงของขวัญให้กับแฟนๆใช่ครับแล้วก็ได้มีงานร้องไปในงานวันเกิดใช่ครับ
น้องชายได้แรงบันดาลใจจากอะไร
จริงๆ North Star จริงๆคอนเซปต์ง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนการแบบ ขอบคุณครับจริงๆคือคำขอบคุณแบบคำโตๆเลยเพราะว่าแบบเหมือนขอบคุณที่แบบทุกคนคอยอยู่ข้างๆคอยเป็นกำลังใจไม่ว่าเราจะแบบท้อแท้แค่ไหนทุกคนก็ไม่เคยทอดทิ้งอะไรเงี้ย ใช่ครับใช่
กับการที่แฟนๆเขาร่วมโหวตให้เราได้เข้าชิงรางวัลงานนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ก็รู้สึกเหมือนแบบว่าเออจริงๆเหมือนแบบ North Star มันเป็นเหมือนแบบ พลังนำทางอะครับแล้วแฟนๆทุกคนเหมือนเป็นแบบพลังให้บูม ช่วยแบบส่องแสงแล้วแบบ เป็นช่องทางให้บูมแบบ ใช่เป็นช่องทางที่ทำให้บูมแบบเหมือนแบบมีแรงที่จะก้าวต่อไป แล้วก็แบบคอยเป็นกำลังใจคอย support เหมือนอย่างที่เข้าชิงเนี่ยก็เหมือนแบบแฟนๆก็แบบ support แบบเป็นกำลังใจให้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้รางวัลหรือเปล่าใช่ครับ
นอกจากนี้มีผลงานอะไรแบบให้แฟนๆได้ดูอีกไหมคะ
เออจริงๆเร็วๆนี้กำลังทำ North Star Acoustic Version ครับ ใช่กำลังทำอยู่ แต่ว่ายังไม่เสร็จ ใช่ครับก็ก็ตอนนี้ก็พยายามปรับอยู่ เพราะว่าแบบอยากให้มันแบบฟังสบายๆอะไรเงี้ยครับ ให้รู้สึกแบบว่าแบบเบาๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
แล้วแบบซีรีส์อะไรเงี้ยผลงานการแสดงล่ะ
เอ่อผลงานการแสดงตอนนี้ต้องขออุบไว้ก่อนครับ เพราะว่าแบบจริงๆเอ่อเขาเรียกว่าอะไรขออุบไว้ก่อนดีกว่าครับ ใช่ เพราะว่าเอ่อเราไม่อยากที่จะแบบเขาเรียกว่า spoil ใช่ครับ
นิดนึงก็ไม่ได้หรอแบบว่าแสดงมี
มีไหมต้องรอติดตามครับ ใช่
แต่ที่แน่ๆคอนเทนต์นะมีแน่
ใช่ คอนเทนต์มีแน่ครับ ใช่ อย่างเร็วๆนี้เลยก็คือ North Star Acoustic Version ครับทุกคน
อ่ะแล้วติดตามได้ที่ไหนคะ
ก็ติดตามได้จริง ๆ เดี๋ยวจะลงทุกช่องทางเลยครับ ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่เสร็จเลยฮะ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ แล้วก็น่าจะขึ้นในทุกสตรีมมิ่งครับ ใช่ครับ
โอเคโอเคค่ะ